ยายดาวก็ต้มปลาทูใส่น้ำปลาร้าเนาะค่ะทุกคนเนาะประมาณนี้ค่ะ วันนี้เราจะมาเฮ็ดป่นกันเฮ็ดง่ายๆพี่น้องจ๋า ต้มปลาทูนะคะ ใส่ผักลงไปเลยจ้ะ ต้ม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  ต้มผักเนาะทุกคนเนาะเอาง่ายๆเฮานี่แหละค่ะพี่น้องลวกแบบบ้านๆเฮานี่แหละ ถ้ามันยุบลงก่อนเนาะค่ะเนาะ ยุบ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  ลวกอันนี้ก็ยายดาจังจะเอามะระใส่เนาะ เอาผักสุกก่อนนะมันจะขม ต้มให้มันเปื่อยจักหน่อยพอละทุกคนจ้านี่ ทำกินง่ายๆเรานะคะทุกคน ตำป่นลวกผักนะคะเนาะเมนูง่ายๆอันนี้น่าจะสุกได้ที่แล้วทุกคน เดี๋ยวเราจะตักขึ้นก่อน <gasps> มือเดียวด้วย นี่เนาะ ขึ้นแล้วค่ะขึ้นแล้ว เดี๋ยวเราจะใส่บรอกโคลี่นะคะทุกคนค่ะ ลวกบรอกโคลี่ด้วย นี่ค่ะอาหารเนาะ รอบรอกโคลี่สุกแล้วก็ค่อยจะใส่ มะระลงไปทีหลังนะคะ ผักต้มผักต้มนะคะน้ำพริกผักต้มเมนูวันนี้ นี่แหละค่ะอันนี้ก็บรอกโคลี่ ผักมีประโยชน์นะคะทุกคนค่ะเนาะ บรอกโคลีก็ได้ที่แล้วจ้า ตักออกมาวางจ้าทุกคนจ้า เมนูผักเพื่อสุขภาพ แฟนยายดาวเป็นไขมันเนาะทุกคน ทำกับข้าวก็ต้อง จะเน้นเป็นพวกน้ำพริกแล้วก็แกงลาวๆเนาะ เรียบร้อยแล้วจ้า เนาะ เดี๋ยวจะใส่อะ มะระขี้นกนะคะ ขมๆหน่อยเนาะทุกคนเนาะ อันนี้ลวกไม่นานหรอกทุกคน จ้ะเดี๋ยวเราจะไปแกะปลาทูตำกันเลยจ้ะทีนี้คั่วพริกนะคะทุกคน เอาง่ายๆเนาะ เดี๋ยวเราก็จะใส่เกลือลงไปนิดนึง ถ้าเป็นบ้านนอกเราก็จะเสียบไม้จี่เนาะพี่น้อง อันนี้มัน เวลามันจำกัดเนาะ ทำกับข้าวชั่วโมงเดียวทุกคนจ้า เดี๋ยวก็จะคั่วๆ จั่งซี้ เดี๋ยวยายดาวจะเอาตอนมันแล้วทีเดียวเลยเนาะทุกคนเนาะ พริกสุกแล้วจ้ะพี่น้อง เรียบร้อย ไปตำนำกันค่ะบัดนี้ เครื่องปรุงก็จะมีแค่เกลือกับชูรสเด้อพี่น้อง ยายดาวใส่ชูรสไปก่อนเนาะ เดี๋ยวจั่งสิใส่เกลือค่ะ คันมันบ่นั่นใส่ ตอนเราเติมน้ำปลาร้าเพื่อมันเค็มเนาะ ตำเรียกได้ที่แล้วเนาะพี่น้องเนาะ ยายดาวก็จะใส่เนื้อปลาที่ยายดาวแกะไว้เนาะทุกคน เนื้อปลาทูค่ะ ใส่ลงไปเลยเด้อค่ะ สูตรเรานะคะทุกคน เฮามักแบบใดก็เฮ็ดแบบนั้นเนาะพี่น้องเนาะ มีก้างนำก็จั่งหยิบออกนะคะ นี่ละค่ะ เสร็จพิธีนะคะ เรียบร้อยพี่น้อง เดี๋ยวยายดาวจะไปเหยาะน้ำปลาร้าจักหน่อยเนาะค่ะ ไผกินแบบแห้งบ่ใส่ก็ได้เด้อค่ะทุกคนค่ะ แล้วก็จะใส่หอมผักชีโรยหน้าเท่านั้นละค่ะ เดี๋ยวไปเบิ่งตอนยายดาวปรุงเรียบร้อยเลยเนาะทุกคนเนาะ แล้วก็จะเติมน้ำอุ่นลงไป เติมไปแน่แล้วเนาะทุกคน ถ้าบ่พอเราก็เติมอีกได้ค่ะ นี่ค่ะ เติมน้ำลงไปแล้ว ใส่หอมลงไปจ้า เสร็จพิธี ทุกคนกินได้พี่น้องจ้าบัดนี้ นี่แหละค่ะ ป่นยายดาวมื้อนี้ เราไปเตรียมผักนำกันก่อนเนาะพี่น้องเนาะ ไปจ้า กินนำกันพี่น้อง เฮ็ดง่ายๆ นี่แหละจ้าพี่น้องจ้า ตำป่นยายดาวเรียบร้อยแล้วเนาะค่ะ มาเด้อกินนำกันพี่น้อง บรอกโคลีต้ม กวางตุ้งเนาะค่ะเนาะ แล้วก็เป็นมะระขี้นกนะคะเนาะ ขมๆ หน่อยค่ะทุกคนค่ะ กินนำกันจ้า มาเด้อ มาเด้อ ป่นยายดาวก็เรียบร้อยแล้วค่ะ คลิปนี้ยายดาวก็ไว้ส่ำนี้ซะก่อนเนาะค่ะเนาะ ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ยายดาวนำเด้อค่ะ ไปกินนำกันพี่น้องจ้าบัดนี้ ป่นๆ นะคะ เฮ็ดง่ายๆ เด้อค่ะพี่น้อง สูตรใครก็สูตรมันนะจ๊ะ พี่น้องมาเด้อค่ะ กินข้าวค่ะ ได้เวลาแล้วเรียบร้อยแล้ว ทุกคนก็มาพร้อมหน้าพร้อมตานะคะ นี่ ยายดาวก็มีแกงเขียวหวานนำเนาะจ้ะทุกคน ไข่ต้มนะคะ หมูทอดพี่น้องจ๋า มาเด้อ มาเด้อ กินขนมเส้นก็กิน เอาลงก่อน อ่ะ นี่ล่ะบรรยากาศ เฮ็ดแล้วก็กิน พี่น้องจ้า เฮ็ดกินในเฮือนอีหลีเด้นี่ อ่ะ ลาบ เขียวหวาน